กะระณียะมัตถะกุสะเลนะ ยันตะ สันตัง ปะทัง อะภิสะเมจจะ สักโก อุชู จะ สุหุชู จะ สุวะโจ จะ สะมุทุ อะนะติมานี สันตุสสะโก จะ สุภะโร จะ อัปปะกิจโจ จะ สัลละหุกะวุตติ สันตินทริโย จะ นิปโก จะ อัปปะคัพโภ กุเลสุ อะนะนุคิทโธ นะจะ ขุทมะจะเร กิญจิ เยนะ วิญญู ปะเร อุปะวะเทยุง สุขิโน วา เขมิโน โหนตุ สัพเพ สัตตา ภะวันตุ สุขิตัตตา เย เกจิ ปาณะภูตัตถิ ตะสา วา ถาวราวา อะนะวะเสสา ทีฆาวา เยวะ มหันตาวา มัชฌิมา รัสสกา อนุกถูรา ทิฏฐาวา เยจะ ทิฏฐา เยจะ ดูเรวสันติ อวิทูเร ภูตาวา สัมภเวสีวา สัพเพ สัตตา ภวันตุ สุขิตัตตา นะปโรปรัง นิกุเพทนาติมัญเยทะกัตถจินากันจิ พยาโรสนาปฏิกสัญญานัญญมัญญัสสะทุกขมิชยะ มหตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตะมนุรักเข เอวัมปิสัพพภูเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณัง เมตตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณัง อุทธังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสัมปตัง ติทันจรังนิสินโนวะสยาโนยาวตัสสะวิคตะมิโท เอตังสติงอธิทยะพรามเมตังวิหารังอิทามาหุ ทิฏฐินจะอนุปคัมมสีลวาทัสเนนะสัมปันโน กาเมสุวิเนยะเคทัง นะหิชาตุขภเสยังปุนเรติ ติ